สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับผมนะฮะที่ต้องมาทำนะครับ ก็คือภารกิจมาถ่ายรูปกับ น้องคนคนหนึ่งนะครับผมนะฮะผมไม่รู้นะว่า วันนี้ผมจะได้ถ่ายกับเขาไหมแต่เขาเป็นเน็ตไอดอลนะครับผมหรือว่า นางเอก MV หลายเพลงเลยนะครับหลายคนสงสัยแล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับ ก็คือน้อง ไข่เน่านั่นเองนะครับผมนะฮะผมก็ จะมาถ่ายรูปวันนี้น้อง มางานในแถวใกล้บ้านผมนะครับ ผมก็มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจผมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจที่ผมจะไปทำเนี้ย ผมจะได้ถ่ายรูปกับน้องเขาไหมผมจะได้ เซลฟี่กับน้องเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับไป ท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่า แน่นจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ผมมาที่บิ๊กฟู้ดนะครับ ของแหลมฉบังนะครับ ผมนะฮะ ก็คือขนาดผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาไม่มีที่จอดนะครับ วนหาที่จอดนะครับ ตอนนี้ ผมก็ถึงแล้วนะครับ ตลาดบิ๊กฟู้ดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตถอดแมสถอดแว่นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในงานแล้วก็จะใส่แมสเหมือนเดิมนะครับ ผมนะฮะเดี๋ยวเราไปกันครับ เราเข้าไปในงานกันนะครับ ดูที่ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ ผมนะฮะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบไมค์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
ทางด้านน้องไข่เน่ากับวงแทมมะรินเขาบอกว่า
ตอนนี้น้องยังไม่ขึ้นนะครับ
ไม่มาหน่อยได้ไหม
พอดีน้องมากับวงนะครับ ที่น้องเล่นเป็น music MV นะครับ
แล้วถ้าเขาขึ้นมาเขาไม่ได้ร้องแม่ห้างจะโกรธเขาไหมคะ
เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ
จริง โกรธเลยนะโกรธนะโกรธสุดๆโอเคโอเคเดี๋ยวใจะเย็นนะคะเดี๋ยวเคลียร์กับเขาเองเลยไม่เกี่ยวนะคะตัวเปล่า
คนเยอะมากครับทุกคน
โอเคสำหรับใครที่บอก
ตอนนี้วงก็ขึ้นแล้วนะทุกคน เสียงดังมากครับ คนเยอะมาก
มั่นใจแค่ไหนกับคำว่ารักที่คุณบอก ไม่เพียงมันโลกมันหลอกแค่อยากรู้จากไป อุตส่าห์ว่าลองลงให้คิดไม่เชื่อใจ
มาแล้วครับน้องมาแล้วครับน้องมาแล้ว
จริงๆอย่าว่าแต่ทุกคนตื่นเต้นนะ เราเองก็ตื่นเต้นเพราะว่าหลังจากที่ถ่าย MV ก็มีโอกาสได้เจอน้องไม่บ่อยนักเหมือนกันนะครับ สวัสดีแฟนคลับหน่อยละกันนะครับ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะใจเต้นไม่เป็นสั่น
โอเคเดี๋ยวเราจะร่วมกันร้องเพลงเนาะนะครับ โอเคส่งเสียงมือให้น้องอีกทีนะครับเดี๋ยวร้องเพลงกันเนาะโอเควันนี้มีของมาแจกด้วยใช่ไหม ใช่ป่ะ
ค่ะ
มาเลย หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ มีคนเคยบอกว่าเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดโลกฉันถูกใจเธอเหลือเกิน ช่างน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ที่ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ช่วยให้กันสักนิดนึง ที่โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจจริงๆคนคนนี้มันยกให้เธอจริงๆชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าใจเจ้าว่าแสงไกล ชอบจริงๆเธอเอ๋ย รักจริงๆเจ้าเอ๋ย ต้องพูดพันเพื่อเธอจะเข้าใจ อย่าแกล้งน้อง <laughs> ขอบคุณครับอย่าแกล้งน้อง หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งน่ารักเธอ ขอถามตรงตรงว่าขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิด ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน เรียกฉันคนอื่น
ตอนนี้นะครับผมก็ออกมาจากงานคอนเสิร์ตแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกภารกิจคือล้มเหลวนะครับ ล้มเหลวจริงๆ เพราะว่าไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ผมต้องมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ก็คืองานกลางวันนะครับ เพราะว่าถ้า ไปต่อคิวถ่ายรูปกับน้องนี่คือนานมาก ตอนแรกผมกะว่าFC น้องจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับผมแต่คือเยอะมากนะครับอยากให้ทุกคนเห็นว่า เอาง่ายๆคือคนที่มาดูส่วนมากไม่ได้มาดูวงนะครับ มาดูน้องไข่เน่าล้วนๆนะครับผมนะก็คือ FC น้องเยอะจริงๆครับน้องเป็นธรรมชาติมากน่ารักมากนะครับผมนะวันนี้ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคน ผิดหวังนะครับโอเคครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมไม่สามารถทำภารกิจสำเร็จนะครับผมนะฮะบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ